ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ F My TV นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา รีวิว mod Minecraft PE อีกเช่นเคยนะครับผม แต่ในคราวนี้ก็จะมารีวิว mod Jurassic Pocket นะครับผม เป็น mod เขาเรียกว่าอะไรวะ mod ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะผมก็ช่วยกดSubscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกมันคืออะไรอ้าว ขานิดหน่อยฮะ ตัวสอง ตัวสองก็จะเป็นตัว นะเป็นตัวนี้ เขาเรียกว่าปลาดึกดำบรรพ์ อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงทุย หอยแครงหอยแมงภู่มาแล้วจ้าถุย แล้วมันก็จะค่อยๆตาย นะอยู่ใน อันนี้ก็จะเป็นปลา วางไม่ได้ อันนี้จะเป็นตัว ที่อยู่ในน้ำเหมือนกันแต่มันเป็นแบบเนี้ยไอ้คอยาวที่มีครีบเป็นตีมันนะครับผม ส่วนไอ้คอยาวนี่มันตัวสูงมาก ขอให้อย่ากระตุกเลยนะครับ เรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะ นี่ อ้าม โอ้โหโชคช่วย เรามาดู นี่จะเป็นตัวคอยาวนะอ้าวเฮ้ยหาย อ้าวเฮ้ยหาย สงสัยนี่นี่จะเป็นตัวคอยาวนะฮะ โอ้โหโชคช่วยชิบหาย นี่จะเป็นนกนั่นเอง นกวางไม่ได้นะฮะโอเค ต้องเข้ามาตรงนี้ไอตัวไอลูกไอซีดเนี่ย นะฮะ ก็รีวิว ก็ต้องขอ ยังไงขอโทษคนที่ติดตามช anel ด้วยนะฮะ ก็คลิปผม ไม่ค่อยได้ลงทุกวันแล้วตามวันที่อะไร ตามวันที่กำหนดนะฮะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผม เพราะไม่ว่างหนึ่งผมไม่ว่างเลย นะฮะ โอเคเรามาดูตัวนี้ ไอตัว มันตัวอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะสไปโนซอรัสนะฮะ ตัวนี้สไปโนซอรัส อะไรอะไรเอ่ย เทโกซอรัส อะไรเทโกซอรัสอะไรสักอย่างแหละ จำไม่ได้นะฮะ นึกชื่อไม่มัน นะครับ ก็เป็น mod ที่ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ตัวอะไร โอ้โห ที เงอะ เดี๋ยว ทีเล็กมีคิ้วเขาด้วยเหรอ โอ้โหคำรามคำราม มาดูไทรเซราทอปส์เนี่ยเป็นยังไง เฮ้ย ตกใจหมด ไทรเซราทอปส์ สัตว์เลี้ยงที่ผมชอบที่สุดเลย เอ้ย เป็นสัตว์ ไดโนเสาร์ที่ชอบนะ อันนี้แรปเตอร์ อะไรอะ วิโรกิปเตอร์ ไม่รู้เหมือนกัน อะไรแม่ง โอ้ครับ โอ้ย นี่เป็น โอเค ตอนคืนพาไปเป็นเช้า นะครับ มันก็ สุดยอด เป็น mod ถือว่าเป็น mod ที่ดีเลยนะฮะ แต่ถ้าใครโหลดก็อยากจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาผมได้ทิ้งลิงก์2ลิงก์ก็คือ ลิงก์ที่แท็กแล้วก็ลิงก์ตัว mod มันนะครับ โอเค มันก็จะมีวัคซีนให้เราฉีดด้วยนะครับ มีวัคซีนให้เราฉีด นี่ก็จะเป็นเนื้อ นะฮะ อันนี้เนื้ออะไร เนื้ออะไรไม่รู้ช่างมัน เราไม่รู้จะไม่ได้ เฮ้ย มีกระดูกด้วย โอเค แจ๋วแจ๋ว อินโนมินัสเล็กซ์ โอเคมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ตัวอะไรนะ อินโนมินัส โอเค อินโนมินัสเล็กนะฮะ ตัวนี้ นะฮะ แต่ก็ นะฮะ ยังมีบั๊กอยู่นะครับ อินโนมินัสเล็กนะฮะ นี่ตัวอะไร ให้ดูดูอิง ไหน ลองบินดิเจ้า โอ้ ซอมบี้ error เลยฮะ ถือ mod error เลยนะฮะ นะครับ มันก็จะมี ไอพวกตายนี่อีกนะฮะ ก็ ต้องมาขอแค่รีวิวเพียงเท่านี้กัน นะครับ เอาไว้ถ้าใครอยากโหลดก็ ใต้ลิงก์เลย ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ใต้ลิงก์ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก โอเค ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย